Pumpkin เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเราเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีที่สุด และเราก็เป็นสินค้าที่ไม่ได้มีราคาที่ถูกที่สุด แต่เราจะวางกลยุทธ์ในเชิงว่าเราพยายามที่จะทำให้ตัวเองชัดเจนในเรื่องของความคุ้มค่า คุ้มราคา ธุรกิจของ Pumpkin เนี่ยครับ คุณพ่อทำมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว คุณพ่อเริ่มต้นจากการทำธุรกิจในการเป็นผู้ผลิตของกลุ่มเครื่องมือช่างไม้ ตอนนั้นเราได้รับเทคโนโลยีจากจากทางญี่ปุ่น เราก็ผลิตเรื่องของเกี่ยวกับ เลื่อย ค้อน แล้วก็มาเป็นตลับเมตร แล้วก็พวกเกียงเกี่ยวกับการก่อสร้างต่างๆ แต่หลังจากที่ท่านทำมาระยะหนึ่งเนี่ย ท่านก็ตระหนักถึงความยั่งยืนของธุรกิจ เปลี่ยนวิสัยทัศน์มาในเชิงของการสร้างแบรนด์ของเครื่องมือขึ้นมา นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าเรามีแบรนด์ Pumpkin มา สามสิบสี่ ปี แต่ก็เชื่อว่าถ้าการที่ผู้ใช้ช่างก็ดีเข้าไปในร้านค้า เรียกชื่อว่าฟักทอง ฟักทอง หรือจะขอเครื่องมือฟักทองหน่อย ก็น่าจะเป็นเป็นคำพูดคำจาที่เป็นมงคล เป็นเป็นเรื่องดี แต่ก็เลยยึดเอาคำนี้มา มาใช้เป็น เป็นยี่ห้อของตัวเอง พอเราเริ่มทำสินค้าที่มันเกี่ยวกับช่างช่างไม้ อะไรเงี้ยครับเป็นเป็นงานก่อสร้าง พอเราคิดว่าเราต้องการสร้างแบรนด์ การสร้างแบรนด์มันคงไม่สามารถหยุดอยู่แค่สินค้าในในในกลุ่มสินค้าเดียว เราก็เลย มาเล็งเห็นถึงการขยายกลุ่มสินค้าและก็ลายสินค้าให้มากขึ้น ก็เลยเลยเลยพัฒนาต่อเนื่องมา แตกยอดต่อมาในการที่ทำกลุ่มกลุ่มอื่นๆ อย่างเช่นกลุ่มช่างไฟฟ้า ช่างสี เข้าไปในแวดวงของช่างโลหะ พวกช่างเหล็ก ช่างอลูมิเนียม เรามีโอกาส ในการที่ไปเห็น แบรนด์ต่างประเทศที่ค่อนข้างเยอะ เราไปเยี่ยมชมโรงงานหรือดูงานไม่ว่าจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่น ประเทศที่พัฒนามาได้ดีระดับหนึ่งแล้วคืออย่างไต้หวัน หรือกระทั่งแม้กระทั่งงานแฟร์เยอรมันอะไรอย่างนี้ต่างๆเนี่ย จึงทำให้เราตระหนัก ในถึงถึงการสื่อสารต่อผู้บริโภคเป็นเรื่องใหญ่ เราก็เลย ปรึกษากัน แล้วก็ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของของยี่ห้อของแบรนด์ของตัวเองเนี่ยให้ให้มันชัดเจนให้มีความ unique มากยิ่งขึ้น ก็เลยตัดสินใจที่จะทำการ rebrand ในช่วงประมาณปี สองพันสิบ เราเปลี่ยนโลโก้เลย ซึ่งเปลี่ยนทั้งสีทั้ง ตัวฟอนต์ตัวหนังสือรูปหน้าตาของโลโก้เราเปลี่ยนทั้งหมดเลยเราพิจารณาเรื่องของตัว Product ในเชิงของสีสันของ Product Packaging ของ Product ทั้งหมดเราเปลี่ยนหมด แต่แต่แน่นอนครับมันก็เป็นเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเราถือว่าเราเปลี่ยนได้ได้เร็วประมาณสักประมาณสักปีหนึ่งครับเราก็สามารถที่จะ clarify สิ่งทุกอย่างชัดเจน มากขึ้น การ learn experience อย่างหนึ่งคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำการตลาดในประเทศไทย Pumpkin เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเราเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีที่สุด และเราก็เป็นสินค้าที่ไม่ได้มีราคาที่ถูกที่สุด แต่เราจะวางกลยุทธ์ในเชิงว่าเราพยายามที่จะทำให้ตัวเองชัดเจนในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา ให้กับผู้บริโภค ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนมันแอบเป็นช่องว่างของ ของตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศไทยก็ดีหรือตลาดต่างประเทศก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาในประเทศอาเซียนเนี่ยมันยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาซะส่วนใหญ่คือตลาดเขาจะมีมีวัฒนธรรมหรือมีลักษณะของของพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยที่ใกล้เคียงมันจึงเป็นโอกาสที่ทำให้เราสามารถนำเสนอสินค้าในรูปแบบแบบเดียวกันนี้ ให้กับผู้บริโภคในต่างประเทศซึ่งเขาอาจจะไม่เคยซื้อของที่ราคาไม่ได้แพงมากแต่คุณภาพใกล้เคียงราคาที่เป็นเกรดราคาสูง นะครับมันก็เลยทำให้เขารู้สึกได้สัมผัสกับความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ดีเนี่ยผู้บริโภคมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการแก้ปัญหา ในการทำงานของตัวเองต้องการหาเครื่องมือที่ทำให้เขาทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นสะดวกยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในกลยุทธ์ในการที่เราออกสินค้ามาเนี่ยด้วยเครื่องมือธรรมชาติของเครื่องมือเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากแต่อาจจะเป็นแค่เรื่องของวัฒนธรรมรสนิยม ในการชอบหรืออย่างอย่างเช่นสีสันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหยิบจับได้ง่ายเพราะเขามองและเห็นชัดบางครั้งมันเป็น สรีลักษณ์ของสินค้าก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ต้องวิเคราะห์และวิจัยให้กับให้เหมาะกับแต่ละตลาด ในตลาดเนี่ยในยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ย เราโดนแบรนด์ของจีนเนี่ยเข้ามาตีค่อนข้างเยอะ แล้วแล้วจุดแข็งในแบรนด์ของจีนเนี่ยคือราคาเขาสามารถทำราคาได้ดี สิ่งหนึ่งที่ที่ Pumpkin เองหรือบริษัทเองเนี่ยพยายามที่จะต้องทำให้ได้มากที่สุดคือการสื่อสาร สื่อสารต่างๆเนี่ยอย่างไรให้กับผู้บริโภคให้บริโภคให้ผู้บริโภคเนี่ยตระหนักได้ถึง เหตุผลความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรในการที่ต้องเลือกซื้อ สินค้าของ Pumpkin ผมมองว่ายุคสมัยของวันทุกวันนี้เนี่ยการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันสะดวกมากกว่าแต่ก่อนเยอะมันแน่นอนครับการแข่งขันมันมันมันเป็นความท้าทายผมมองว่ามันเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งซึ่งในยุคสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารถึงผู้บริโภคได้ง่ายเท่ากับ ณวันนี้มีสื่อมีอะไรต่างๆที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่และมันเป็นโจทย์ของบริษัทมากกว่าว่าจะทำอย่างไรให้ให้เขาเข้าใจถึงจุดยืน อย่างเช่นเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อ Pumpkin เพราะว่าเพราะว่าสินค้า Pumpkin มีนวัตกรรม ที่ทำให้การทำงานของท่านเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น หรือการรวบเครื่องมือกี่ประเภทเข้ามาอยู่ใน หนึ่งชิ้น เพื่อที่ทำงานให้มันสะดวกและพกพาสะดวกยิ่งขึ้น ลักษณะนี้คือการสื่อสารทั้งหมดว่าเราจะสื่อสารให้กับผู้บริโภคอย่างไร คีย์สำคัญของบริษัทที่ทำให้เราเติบโตมาถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ ไม่หยุดที่จะพัฒนาคุณภาพสินค้ามากกว่า เราให้ความสำคัญในเรื่องของการ วิเคราะห์วิจัยและก็ทดสอบทดลองสินค้าก่อนที่เราจะ นำเสนอให้กับผู้บริโภคเสมอ เราเซตทีมในการมีผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เราทำงานร่วมกับช่างมืออาชีพในการทดสอบสินค้ารวมไปจนถึงว่าผมพยายามที่จะให้บุคลากรในองค์กรเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจในตัวเครื่องมือให้มากที่สุด เพราะผมเชื่อว่าเราไม่สามารถอาศัยแค่คนสองคนในการพูดเท่านั้น เราต้องอาศัยคนหลายๆคนในการพูด มันถึงจะดัง